ต้นมันโทรม ต้นมันโทรมนี่มันเป็นยังไงครับ พี่ยอดครับ
คือว่ามันก่อนมันเคยเป็นโรคแล้วมันก็ดินไม่ค่อยดีงั้นนะดินมันกรด
เหตุเพราะเพราะอะไรดินเป็นกรดเพราะตรงนี้มันมันพื้นที่ยังไงครับ
ตอนนี้มันเป็นพื้นที่เสมอนี่พอฝนตกมาเยอะก็มีเชื้อรางั้นนะ
อ๋อ พอพื้นที่เสมอคือน้ำไม่ไหลผ่าน
ครับ พอเดี๋ยวนี้ก็จะยกเอาจะยกโคกเป็นสูง
ดินชุ่มน้ำ
มันน้ำก็ไม่ไหลเข้าโคลนอันนั้นนะ
นี่ทุเรียนรุ่นเก่าไม่ได้ไม่ได้ยกโคกฮะ
อันนี้รุ่นเก่าฮะ
อ๋อ
ครับผม
นั่นแหละครับเป็นเหตุให้อาจารย์มาชาพาผมมา เพราะว่าต้นมันโทรม
ครับ
ด้วยต้นของมันคือมีโรคภัยไข้เจ็บ
ครับผม
ความไม่สมบูรณ์ของต้น
ครับผม
เกิดจากเชื้อราเชื้ออะไรที่สะสมอยู่ในดิน
ครับผม
เกิดจากพื้นดินเนี่ยมันเป็นที่ระนาบเดียวเลย ไม่มีการทำโคกอะไร
ครับผม
ตอนนั้นโทรมเนี่ย มันเป็นต้นอายุเท่าไหร่ครับที่มันโทรมมากๆเลยอะทุเรียนอะ
มันก่อกับทุกต้นฮะที่มันโทรม
ทุกต้นเลยทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่น ทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นทุก
ครับ
ถ้าถ้ามันเป็นกับจะเป็นหมดทั้งแปลงนั่นแหะ
โอ้เป็นทั้งแปลง
เพราะว่ามันเชื้อราจะ หมด
เมื่อกี้ท่านอาจารย์มาชาบอกว่าเพิ่งรู้จักเมื่อแปดเดือน
ครับผม
แปดเดือนตอนนั้นก็ประมาณเดือนมิถุนาปีที่แล้วปีหกสี่
หกสี่ครับ
ครับครับผม
ถูกไหมครับ ประมาณมิถุนาพฤษภาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ที่รู้จัก ตอนนั้น ท่านอาจารย์มาชามาแนะนำยังไงครับ
คือเห็นสภาพต้นนะครับอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องฉีดดินล้างดินก่อน
ครับผม
เพราะว่ามันป่วยมากนะครับมันโทรมมากมันต้องฉีดดินล้างดินฟื้นฟูระบบรากก่อน แล้วกำจัดพวกล้างล้างท็อปล้างสารก่อนนะครับนี่แล้วก็
ครับครับ
ขึ้นลำขึ้นทำใบด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ วิธีการที่อาจารย์มาชามาแนะนำนั้นนะท่านให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยอย่างไรครับ
สองขวดสองซอง
ฮะสองขวดต่อน้ำสองซองพันลิตร
ครับสองขวดสองซองน้ำพันลิตร
ครับ
สองขวดสองซองเนาะน้ำพันลิตร
ครับผม
ฉีดพ่นยังไงครับ
ลงดิน
ผมก็ฉีดฉีดดินก่อนแล้วมาฉีดต้นฉีดนอกฉีดในที่กิ่งด้วยฮะถ้ามีดอกมีลูกฉีดหมด
แล้วฮะ
ทั้งใบทั้งลูกทั้งดอก
อันนั้นตอนมาฟื้นฟู
ครับ
ที่เจอกันนะเพราะว่าเก็บผลผลิตไปแล้วถูกไหมครับ
เก็บไปแล้วครับผม
ครับครับ
ก็มาฟื้นฟูว่าตอนนั้นต้นโทรมด้วยเก็บผลผลิต ซึ่งก็ไม่ได้มีมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับทั้งหมดเนี่ยทั้งแปลง
ได้น้อยติดน้อยตอนที่ป่วย
ฮะ
ได้ได้ลูกน้อย
ได้เท่าไหร่ครับผลผลิต
มีกายก็ได้ประมาณสิบตันเลยมั้ง
สิบตันนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเราบำรุงดูแลรักษาล้างดินก่อนถูกไหมครับ
ครับผม
ที่อาจารย์บัญชาแนะนำแล้วก็ฉีดต้น ฉีดเพื่อจะให้เกิดใบใหม่
ครับผม
เพื่อใบใหม่ ตอนนี้บำรุงอย่างนี้ครับอัตราส่วนสองซองนี่สองขวดแล้วก็น้ำพันลิตร
ครับผม
กี่วันพ่นทีครับ
อาทิตย์ละครั้งฮะ
เจ็ดวันครั้งนะฮะเจ็ดวันครั้งอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
พ่นนานขนาดไหนครับในการทำใบนะครับ
ก็พ่นทุกรอบนะฮะ
ทุกรอบคือเจ็ดวันครั้งไปเรื่อยๆ
ฮะแต่ว่าไม่มีเวลาว่าสิบวันครั้งอะไรเงี้ยนะ
อ๋อถ้าเราห่างไปมีภารกิจอื่นก็สิบวันครั้ง
ครับผม
แต่ไม่เกินนี้
ครับ
โดยตลอด พอหลังจากที่ทำใบได้ที่นั้นอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดครับ
คือใบใบมันจะแตกมายาวเลยนะแล้วใบจะมัน
อือฮึ
ใบจะหนา
ครับ
แล้วออกดอกมานี่จะติดลูกง่ายฮะ
อ๋อ แล้วตอนออกดอกมา
ฮะ
เอาถึงเอาตอนนี้พอใบใบดีแล้วถูกไหมครับ
ครับผม
ผมจะเรียงลำดับ พอมันก็ต้องติดดอกสิ
ฮะ
พอใบดีก็มีเรื่องของการที่จะต้องติดดอก
ครับ
เพราะดอกก็จะบ่งบอกถึงว่าเริ่มอุดมสมบูรณ์
ครับผม
และดอกเป็นไงครับที่หลังจากเราใช้เจ็ดวันบ้างสิบวันบ้างเนี่ยมาโดยตลอด
ดอกก็ออกดีครับแล้วก็พอนั้นก็บานมาติดเกือบทุกช่อทุกลูกฮะ
แล้วเห็นว่าบางที เรื่องของบางทีเขาต้องมีการปัดปัดดอกปัดอะไรเพื่อเป็นการผสมเกสรเนี่ย พี่ยอดทำไงครับ
ปีกายปัดจากลูกน้องปัดแต่ปีนี้ลูกน้องไม่ปัดเลยผมไม่ได้ปัดเลยฮะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> แล้วเอาคู่หูฉีดอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ฉีดพาดอก
พาดอกเลยฮะ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
นี่แล้วแล้วมันเป็นยังไงครับเวลาที่เราใช้วิธีนี้ กับเมื่อก่อนต้องจ้างลูกน้องลูกน้องไม่มีแล้วเนี่ยใช้วิธีนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ก็ติดเต็มเลยเนี่ย สองรุ่นสามรุ่นเนี่ยผมฉีดผ่าไปเลยตั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่บอกบานก็ฉีด
อ๋อ
แต่ก็ติดทุกรุ่นนะ
ติดทุกรุ่น
ครับผม